ไม่หนักหรอก ยกขึ้นมาตรงๆ
เรามาเริ่มสร้างชีวิตใหม่
กลายเป็นกรง
สว่างสดใส
เอาแมวใส่ไปแล้วก็เอากระถางปิด
ในใจ รื่นรม มีระเบียบสไว้ใครชม สะอาดสุขสมนิยมชมกัน เราปัดกวาดสะสางข้างใน
เดี๋ยวค่อยเขี่ยใส่
สะอาดสดใสในใจเราพลัน สกปรกสะสางทุกวัน จิตเรานั้นคืนวันมั่นคง
เดี๋ยว ไม่มีกลิ่นแล้วก็จะไม่เป็นแหล่งเพาะ แมงวัน กระถางหนึ่งมีไก่อยู่7ตัว ตอนแรกไก่เยอะแล้วมันเหมือนกับเป็นโรคค่อยๆตาย
เรามาเริ่มสร้างชีวิตใหม
เสร็จแล้วจะไปเที่ยวตามใครมาขุดดินให้ทุกวัน
่ สว่างสดใส
ใช่ไหมแล้วก็เอาใส่
ในใจ รื่นรม
กระถาง นี่เอาไว้
มีระเบียบส
มันก็ เห็นไหมมันนี่มันเป็นไอเดียขยะ
ไว้ใครชม
เราจะอยู่ยังไง
สะอาดสุขสมนิยมชมกัน
อาจารย์ไก่บางคนก็เอาถังอุบไว้เฉยๆ
เราปัดกวาดสะ
เอาถังครอบไว้
ก็
สางข้างใน
คว่ำเสร็จแล้วก็ปิดไม่ให้กลิ่นมันออก
สะอาดสดใส
ไม่ให้แมงวันมันเข้าออก
ในใจ เราพลัน
มันเป็นเรื่องที่แบบ
สกปรกสะสางทุกวัน
ใกล้ตัว เราทำงานขยะซึ่งเราไม่เคยเห็นมิติมุมมองแบบนี้มันก็จะเกิดขึ้น
เรานั้นคืนวันมั่นคง
ทำได้ง่ายด้วยนะครับ แล้วก็
ทำได้ง่าย
จิตเรานั้นคืนวันมั่นคง